มีนะครับ เขาจะแปะสติกเกอร์ไว้ข้างบนบังเอาไว้อยู่ ถ้าเราไม่ได้ถามช่างไม่ได้บอกเนี่ยเราไม่รู้นะ จริงๆท่านยังต้องตรวจมั่งนะ เดือนหนึ่งดูสักทีนะก็จะมีอยู่รูเดียวให้ตรวจน้ำนะ แล้วก็คอยเติมนะครับ ระวังไว้ด้วยนะ ภายในรถเนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าสภาพนี่ ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย รถพวกนี้ดูแลรักษาง่ายครับ อะไหล่เยอะเต็มตลาดไปหมด แล้วก็ช่างไทยนะก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไหล่ขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับ ถ้าบางคนหลงหลงลืมนะ ผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุ งานมันก็อยู่ประมาณแถว ถ้าจำไม่ผิดนะ สี่หมื่นกว่า ห้าหมื่นโล แต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้ แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะ แต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้น ถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับ ถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาท พันต้นๆนี่ก็ได้แล้ว ล้างหัวฉีดนะ รับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ